วันนี้เป็นวันที่ดีจังเลยอะ อะไรอะขนมหมดแล้ว โอ้ยแย่มากวันนี้หนูหิว หนูน้อยบริตนี่ร้องไห้ คุณย่าจะไปหาเดี๋ยวนี้ ใครร้องไห้กันเนี่ย หวัดดีฉันคืออินิด นั่นมันเสียงน้องบริตนี่แน่ๆฉันจะไปช่วยแล้วไม่ต้องห่วง มีคนถูกทรมานตอนเช้างั้นเหรอ ร้องไห้หนักมากฉันคือ Wednesday ต้องไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น หนูหิวหนูหิวจะแย่แล้ว มาเริ่มทำ challenge ทำอาหารกันเถอะ งั้นก็ไปดูตอนใหม่ที่น่าสนใจกันเลยมันต้องสนุกมากแน่ อีนิดอย่าทำแบบนั้น เอาล่ะหนูวาดรูปเสร็จแล้วมาดูค่ะ หนูต้องการเครื่องดื่ม อยากได้ที่สวยและก็อร่อยมาก แล้วคุณย่าอยู่ไหนย่าอยู่นี่จ้า แค่เอาไปเก็บฟักทองมา ย่าคิดว่าจะทำสมูทตี้ที่ดีต่อสุขภาพที่สุดให้หลานสาวของย่า เด็กน้อยต้องการวิตามินมากๆ เพราะงั้นย่าจะทำสมูทตี้ผักจากฟักทอง ควักไส้ออกมาแล้วทีนี้ก็เอาบรอกโคลีและก็ผักโขมมา ใส่ลงไปในฟักทองจากนั้นก็ได้เวลาของเครื่องปั่น แต่ว่ามันทำงานยังไงเนี่ย โอ้สำเร็จ ทีนี้ก็ปั่นทุกอย่างให้ละเอียด ดูนี่สิมันสวยงามแค่ไหน แม่จ๋าทำยังไงดี ตอนนี้ค่ะกดตรงนี้ คุณย่าแว่นตาหลุดค่ะ ขอบใจจ้ะอีนิด ทีนี้ก็มาดูกันว่ามันออกมาเป็นยังไง และแค่ต้องใส่หลอดเท่านั้นก็เสิร์ฟได้แล้ว นี่สวยงามมาก โอ้ยกลิ่นแย่มากคุณย่าเก่งค่ะ แต่เครื่องดื่มผักไม่เลิศเลย ส่วนฉันจะทำเครื่องดื่มสุดเจ๋ง มันอร่อยเกินบรรยายด้วยเทครีมในเครื่องปั่น ส่วนอีกเครื่องก็เทเยลลี่หมี และทีนี้ฉันต้องการแฟนตา มันอร่อยมากๆ และทีนี้ก็เปิดเครื่องผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ต้องอย่างนี้สิสวยงาม ได้ครีมแล้วส่วนเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องดื่มออกมาเป็นสีรุ้ง ตอนนี้ก็เทใส่แก้วและจากนั้นก็ตามด้วยครีม เราเข้าออกมาสิ ช่างเถอะเลอะมือนิดหน่อยก็ได้ ทีนี้ก็ใส่ลงไป จากนั้นราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไป และลูกกวาดเนิร์สอีกเยอะๆมันสดใสและก็สวยงามเสียบหลอดก็พร้อมแล้ว หยุดเลยตอนนี้ถึงตาฉันทำอาหารแล้ว เอาขยะเสียออกไปให้พ้น ฉันจะใช้วัตถุดิบของตัวเองเท่านั้น ฉันจะสร้างเครื่องดื่ม signature ของตัวเองขึ้นมา ต้องการแค่น้ำยาของฉันเท่านั้น ใส่ส่วนผสมไม่กี่อย่าง มันจะกลายเป็นเครื่องดื่มที่สมบูรณ์แบบบริตนี่ไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนแน่นอน
Amen.
และใส่ในแก้วหัวกะโหลก โอ้โหเวนสเดย์เหมือนนักวิทยาศาสตร์ตัวจริงเลย อย่ามารบกวนฉัน อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นจะเสร็จแล้ว ฉันมีค็อกเทลจนเต็มแก้ว ขาดแค่ส่วนลับของฉันเอง ฉันจะปรุงมันขึ้นมา จะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าใส่ทุกอย่างเข้าไป แม่จ๋าเวนสเดย์เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่าไม่ควรใส่ลงไปให้หมดเลยนะ แต่ไม่เป็นไร ฉันยังมีชีวิตอยู่ ใส่ส่วนผสมลับลงไป เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว โอ้โหเครื่องดื่มทั้งหมดดูสุดยอดมาก หนูอยากเริ่มจากแก้วนี้มีควันด้วย เจ๋งอะ โอ้ยเปรี้ยวปี๊ดเลย โอ้ยฝันร้ายชัดๆ เหมือนมีมะนาว100 ลูกอะเวนสเดย์ตั้งใจมากเกินไปแล้ว อันนี้น่าสนใจจัง เอาไม่นะ อะไรกันเนี่ย บรอกโคลี เอ้ยอย่าแหยงโอ้ไม่นะ บริตนี่ร้านทำมันลงไป อย่าเปียกไปหมดแล้ว ขอโทษค่ะคุณย่า แต่เครื่องดื่มของย่าไม่อร่อยเลย และตอนนี้หนูอยากลองเครื่องดื่มแก้วนี้ดูน่ากินมากๆ อลังการแล้วก็เป็นสีรุ้ง โอ้ใช่ อร่อยจังเลย หนูชอบมาก พูดได้แล้วเครื่องดื่มแก้วนี้เด็ดที่สุดเลย โอ้นั่นมันคือเครื่องดื่มของฉันเอง ฉันชนะ ขอบคุณนะน้องสาว ครั้งนี้หนูวาดรูปจะเสร็จแล้ว และหนูต้องการซูชิ ทุกคนทำได้ไหมคะ อาหารญี่ปุ่นงั้นเหรอ ได้อยู่แล้ว เริ่มจากตรงไหนดีนะ ฉันเป็นคนแรกแล้วกัน เอาสาหร่ายโนริมา แล้วก็ข้าว จากนั้นก็เกลี่ยข้าวให้ทั่วสาหร่าย ฉันทำซูชิได้อยู่แล้ว รู้ไหมว่าทั้งชีวิตฉันเคยทำมากี่ครั้งแล้วอะ เป็นสีรุ้งด้วย และจากนั้นฉันต้องการ โอ้นั่นมันคืออะไรอะ ชิ้นเมือกเมือก มันคือปลาดิบๆนายอยากแหยง ฉันจะทำซูชิที่มีอะโวคาโดแล้วก็มะม่วง นี่สิอร่อย เดี๋ยวฉันแสดงการหั่นผักที่เป็นเอกลักษณ์ของฉันให้ดู แค่ไม่กี่วิมะม่วงแล้วก็อะโวคาโดก็เป็นชิ้นแล้ว อีนิดอย่าแกว่งก้วงแบบนั้นนะ มันอันตราย โอ้ย เอาไปห่างๆดีกว่า ทีนี้ก็ได้เวลาม้วนซูชิ และจากนั้นก็มาหั่นเป็นชิ้นๆกัน เอาออกมาสวยงามมากเลย หวังว่าจะอร่อยมากๆเหมือนกัน พอหั่นเสร็จแล้วเหลือแค่ต้องตกแต่งซูชิของฉันด้วยครีม ครีมสีเหลืองสับกับสีขาว มันทั้งหวานและก็อร่อย แบบนี้แหละ จากนั้นก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ คุณย่าดูนี่สิคะ มันสดใสเกินไปนะ เดี๋ยวฉันแสดงวิธีการทำซูชิที่ถูกต้องให้ดู เอาข้าวมานิดหน่อย ปั้นให้เป็นลูกกลมๆ ทำอะไรต่อนะ โอ้โห ฉันมีนิมิตของอนาคตพุ่งเข้ามาในหัวของฉันเอง แน่นอน ฉันทำทุกอย่างตามนั้น สาหร่ายแบบนี้น่ารักมากๆ เอามาตกแต่งข้าวกันเถอะ และก็เส้นบางๆนี่ด้วย และจากนั้นฉันต้องวางไข่คาเวียร์ มันจะดูเหมือนตาน้อยๆของซูชิ ที่เหลือก็แค่เพิ่มครีมชีสลงไป ด้วยสิ่งนี้ฉันสามารถวาดลวดลายใยแมงมุมที่น่ารักได้ และก็เพิ่มพริกสีแดง ทีนี้ก็มาจัดจาน มีค้างคาวในโลงศพด้วยเหรอ ฉันบอกติงแล้วให้ปิดฝาโลงศพไว้ แบบนี้จัดซูชิแล้วก็เพิ่มวาซาบิด้วยนะ ฉันทำเสร็จแล้ว นี่คุณย่าอย่าหลับค่ะ อะไรกันเนี่ยซูชิของพวกเธอน่ากินมาก เอาล่ะ ย่าต้องรีบทำเหมือนกัน ย่ารู้วิธีทำซูชิของพวกเธอน่ะ มันไม่ยากเท่าไหร่ วัตถุดิบสำคัญก็คือสาหร่ายข้าวปลาแซลมอน แตงกวา และย่าต้องการครีมชีสด้วย ใช่ ประมาณนี้แหละเยอะมาก ทีนี้ก็ม้วนสาหร่ายกัน แต่ว่าอะไรไหมใส่เยอะเกินไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งน่าจะใช้ได้ โอ้ ไม่ มันไม่สำเร็จนะ คุณย่าตลกจังเลย อย่ามาขำนะ โอ้ ย่ารู้แล้ว ย่าจะทำแบบสไตล์ของตัวเอง มันจะเป็นเค้กวางสาหร่ายด้านล่าง ตามด้วยข้าว สุดยอด จากนั้นก็เพิ่มครีมชีส เยี่ยมมาก เหลือแค่ต้องเพิ่มไส้จากแตงกวาและก็ปลาแซลมอนเยอะๆ ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อย สวยงาม ผักโขมอีกเล็กน้อย เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว เป็นไงล่ะ ชอบสูตรของย่าไหม เจ๋งค่ะคุณย่า หวังว่าบริตนี่จะชอบเหมือนกัน ว้าวซูชิเยอะมากเลยอะแต่ว่าจานนี้สะดุดตาหนูที่สุด มันคือเค้กซูชิ หนูอยากลองก่อนแล้ว ยำยำยำเอาไหมนะมันเละคามือเลย แย่ที่สุด ตอนนี้มือสกปรกด้วย คุณย่าไม่ใช่สิ่งที่หนูต้องการเลย ทีนี้มาลองจานนี้กัน เจ๋งจังเลยครีมหวานหวานทีนี้ก็ลองจุ่มในซอสสีชมพู โอ้รสชาติจะเป็นยังไงนะ ว้าว อร่อยมากๆ หนูชอบ อีนิดเก่งมาก แล้วนี่คืออะไรนะ โอ้ตลกจังเลยอะหนูชอบ มาลองรสชาติกัน มันก็แค่ข้าวที่น่าเบื่อ ไม่ถูกใจเลย และมือก็เลอะด้วย และเป็นอีกครั้งที่อาหารของอีนิดเป็นอาหารจานโปรดของหนู เย้ฉันรู้อยู่แล้วฉันชนะทุกคนได้อีกครั้งฉันเก่งที่สุด ครั้งนี้หนูต้องการคุกกี้ ทำได้ไหมคะ ไม่มีปัญหา โอ้ย่าทำได้ ใช่ฉันก็ทำได้เหมือนกัน มาเริ่มเลยก่อนอื่นฉันต้องทำแป้งสำหรับคุกกี้ เทแป้งลงไปเยอะๆอีนิดหยุดได้แล้วเธอมีแป้งพอแล้วนะทีนี้ต้องตอกไข่นะ แบบนี้เข้าใจไหม ต่อไปก็ทำต่อเลย ค่ะต่อไปหนูต้องการนมเทลงไป จากนั้นก็เพิ่มน้ำตาล หวานมากเลยอะ เยี่ยมมาก ทีนี้ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ฉันทำได้อยู่แล้ว โอ้แป้งเหนียวมากเกินไปอะมันยากที่จะคน อีนิดหยุดก่อนสิเธอต้องการแป้งนิดหน่อยนะ ทีนี้ก็ผสมทุกอย่างด้วยมือของเธอมือเหรอเจ๋งเลย แป้งออกมาสุดยอดมาก ทีนี้ก็มาคลึงแป้งด้วยไม้นวดแป้งกัน สุดยอดมันกลายเป็นแป้งที่เจ๋งมากทีนี้มาตัดคุกกี้กันฉันอยากให้มีรูปร่างเหมือนผีเสื้อ นี่มันสุดยอดและก็น่ารัก เอาไปเข้าเตาอบกันได้เลย อีนิดระวังด้วยจ้า คุณย่าทุกอย่างเรียบร้อยดี อยากรู้จังว่าต้องตั้งอุณหภูมิเท่าไหร่กันนะ ฉันคิดว่าสูงสุดไปเลย เท่านี้ก็เสร็จแล้วแค่ต้องรอเท่านั้น คุณย่าเป็นยังไงบ้างคะอีนิดอย่าเพิ่งรบกวน ย่ากำลังหาสูตรคุกกี้ที่อร่อยที่สุดอยู่ ใช่แล้วแบบนี้แหละย่าชอบเอาล่ะย่าต้องการโกโก้โอ้เวนสเดย์แบ่งให้ย่าได้ไหมจ๊ะ แน่นอนค่ะ รอสักครู่ค่ะ เอาไปได้เลย ขอบใจจ้ะเด็กน้อย เอ๊ะแล้วโกโก้หายไปไหนหมดหมดแล้วเหรอ ได้ยังไงเนี่ยเวนสเดย์ ช่างเถอะย่าจะใช้ช็อกโกแลตแทนแล้วกันมันดีกว่าโกโก้ด้วยซ้ำ แบ่งช็อกโกแลตเป็นชิ้นเล็กๆใส่ลงไปในแป้งคุกกี้ อย่าคิดไปเองหรือว่าช็อกโกแลตหายไปนะ ช่างเถอะ ทีนี้ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน และมาสร้างคุกกี้ สวยงามอีนิดอย่าแตะต้อง อย่าต้องเอาไปเข้าเตาอบ เปิดฝาเตาอบ และใส่คุกกี้ของเราเข้าไป เราแค่ต้องตั้งอุณหภูมิที่ถูกต้อง เรียบร้อยทีนี้ก็งีบหลับสักหน่อย โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยมีกลิ่นไหม้บางอย่างนะเอาคุกกี้ออกมาก่อน ค่อยยังชั่วที่คุกกี้ของย่าไม่ได้ไหม้ แล้วนี่คือของใครเนี่ย ของอินิดใช่ไหม โอ้ไม่นะทำไมถึงเป็นสีดำแบบนี้มันไหม้หมดเลย ผลร้ายชัดๆหนูเศร้า จะเอาอะไรให้บริตนี่กินนะทำยังไงดี โอ้คุณย่าอัจฉริยะมากเอาคุกกี้ไปเคลือบช็อกโกแลตดีกว่า โอ้แก้ไขปัญหาได้หนึ่ง ทีนี้ย่าก็จัดคุกกี้ใส่ตะกร้าแล้วก็นมอุ่นๆหนึ่งแก้ว ฉันจะทำคุกกี้ที่อร่อยที่สุดในโลกเหมือนกัน ก่อนอื่นต้องละลายช็อกโกแลต จากนั้นก็เอาคุกกี้เสียบไม้และจุ่มลงไปในช็อกโกแลตที่ละลายแล้ว มันทั้งสวยงามและก็น่ากินมากๆต่อไปก็โรยด้วย sprinkle หลากสี และฉันจะเสิร์ฟมันพร้อมกับมาร์ชเมลโล่ เยี่ยมมากคุกกี้ของฉันพร้อมแล้ว ฉันยังตามหลังทุกคนอยู่ ได้เวลาเผาคุกกี้กันแล้ว เออใช่แค่แป๊บเดียวมันก็สุกแล้วล่ะ ทีนี้มาขยี้ให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย นี่จะเป็นดินที่ทำจากบิสกิตรสช็อกโกแลตแสนหวาน จากนั้นก็เพิ่มวิปครีม มีชั้นดินแล้ว ต้องมีชั้นครีมด้วย จากนั้นก็เพิ่มเยลลี่หนอนเยอะๆและชั้นวิปครีมอีกชั้นหนึ่ง เหลือแค่ต้องราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตที่ชาม ดูนี่สิว่ามันไหลออกมาสวยงามแค่ไหน และแน่นอนต้องตกแต่งด้วยคุกกี้โอริโอ ฉันทำมันเป็นป้ายหลุมศพ เอาครึ่งหนึ่งออกแล้วก็เขียนว่า RIP จากนั้นปักลงที่ดินที่กินได้และกระดูกหวานๆอีกเยอะๆและลูกตาเล็กๆก็ไม่เลวนะ และพลั่วสำหรับขุดหนอนบริตนี่ได้เวลาลองแล้ว ว้าวดูน่ากินทั้งนั้นเลยโอ้ยแต่นี่คืออะไรดูไม่เหมือนคุกกี้เลยอะมีพลั่วด้วยเจ๋งจังมันดูเหมือนสุสาน งั้นมาลองกัน ว้าว นี่มาอร่อยเกินบรรยายอะ แล้วอะไรอีกนะ ผีเสื้อดูน่ารักมากๆเลย หนูอยากลอง โอ้ไม่อย่าแหยงคุกกี้ไม่ไหม้อยู่ใต้ช็อกโกแลตอะอีนิดทำไมทำแบบนี้อะ ต้องล้างด้วยนมแล้ว โอ้ใช่อร่อยจังโอ้แล้วนี่คืออะไร คุกกี้ดูเหมือนที่หนูวาดเลยมาลองกัน โอ้มันคือช็อกโกแลตชิพอะอร่อยมากๆแล้วจะเลือกใครดีนะในรอบนี้ ผู้ชนะก็คือ Wednesday ขอบคุณชัดเจนอยู่แล้วว่าฉันต้องชนะนะ